โรงเรียนชุมชนบ้านนาเยีย มีการประชุม วางแผนจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อกำหนดทิศทาง คุณภาพของการศึกษา มีการแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม รับรองการเปลี่ยนแปลงของระบบการเรียนรู้ ให้มีความสอดคล้องและเชื่อมโยงกัน สร้างมาตรฐานความปลอดภัย ใส่ใจมอบโอกาส พัฒนาด้วยคุณภาพ เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อพัฒนาคุณภาพของการศึกษา ให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ นำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดี ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ได้อย่างมีคุณภาพ มีการนิเทศติดตามทั้งในรูปแบบปกติและวิถีใหม่ สนับสนุนให้มีการพัฒนาตนเอง เพิ่มศักยภาพทางด้านการใช้เทคโนโลยี และนำความรู้ไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม และเกิดผลอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป การดำเนินกิจกรรมของโรงเรียนชุมชนบ้านนาเยีย ขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ SMT สสวท ขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้วิทยาการคำนวณ coding ขับเคลื่อนกิจกรรมห้องเรียนคุณภาพ พัฒนาระบบสารสนเทศ พัฒนาบุคลากรครูมืออาชีพ และสนับสนุนการเข้าร่วมโครงการกิจกรรมต่างๆตามความเหมาะสม มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน พัฒนาครูและนักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ส่งเสริมให้ครูจัดทำสื่อ นวัตกรรม และนำไปใช้ประกอบการเรียนการสอน รวมทั้งมีการนิเทศติดตาม และมีการวัดประเมินผลที่เหมาะสมต่อผู้เรียนอย่างชัดเจน มีการบริหารจัดการงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา มีการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษาจากภาคีเครือข่าย ซึ่งส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในทุกๆด้าน มีการบริหารงานบุคคลอย่างมีประสิทธิภาพ พัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ตรงกับความรู้และความถนัดของแต่ละบุคคล มีการส่งเสริมวินัยและการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ การบริหารงานทั่วไป มีการวางแผน การใช้อาคารสถานที่ ปรับปรุงซ่อมแซมในส่วนที่ชำรุดและไม่ปลอดภัย สามารถใช้งานและอำนวยความสะดวกต่อผู้รับบริการได้เป็นอย่างดี การบริหารงานธุรการ งานกิจการนักเรียน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และงานอื่นๆ มีระบบการดำเนินงานที่ชัดเจน มุ่งเน้นให้เกิดประโยชน์แก่ผู้เรียนและทางราชการ จากการร่วมพัฒนาโรงเรียนชุมชนบ้านนาเยีย ส่งผลให้ข้าพเจ้านายพิสิทธิ์แสงทอง รองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านนาเยีย มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ เกิดประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้เป็นอย่างดี มีส่วนในการบริหารสถานศึกษาในทุกๆด้าน โดยได้รับความร่วมมือจากหลายส่วนในการทำแผนการดำเนินการ กำกับติดตามตรวจสอบ ปรับปรุง ส่งเสริม และพัฒนา มีผลงานที่เป็นที่ยอมรับ และเป็นแบบอย่างที่เกิดจากการบริหารสถานศึกษาได้เป็นอย่างดี
หัวใจของการบริหารจัดการ ความรู้คือพลัง ดังคำกล่าวที่ว่า The greatest of knowledge is not knowledge but action จุดหมายปลายทางของความรู้ไม่ได้อยู่ที่ตัวของความรู้ แต่อยู่ที่การนำไปปฏิบัติ KM พัฒนาคน พัฒนาองค์กรให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชน